ฟังเพลงครับที่สุดอุตรดิตถ์ ภูมิใจที่สุดเกิดเป็นคนอุตรดิตถ์ เพื่อนพ้องน้องมิตร อาชีพที่ฮิตคือทำนาไร่ ภูมิใจที่สุดที่ฉันขอพูดกับพี่น้องไทย ท่านคือพระยาพิชัย นักรบยิ่งใหญ่ขับไล่ศัตรู ของใหญ่ที่สุดก็มีอยู่ที่อุตรดิตถ์ ขอเชิญญาติมิตร คนไทยทั่วทิศได้มาเรียนรู้ มีต้นสักใหญ่อยากให้คนไทยได้มาเที่ยวดู ดาบเหล็กน้ำพี้ยังอยู่ เชิญท่านมาดูยาวถึง เก้า เมตร เดินทางรถไฟหรือไปรถทัวร์ หรือว่ารถส่วนตัว ก่อนทัวร์กราบหลวงพ่อเพชร ท่องเที่ยวสุขใจเมืองผลไม้มากมายพร้อมเสร็จ หลงหลินลับแลที่เด็ด ลังสาดและสับปะรด ยินดีที่สุดที่ท่านมาเยือนอุตรดิตถ์ เขื่อนสิริกิติ์มาเที่ยวสักนิดวิวงามสวยสด ที่เที่ยวมากมายฉันยังกล่าวมาไม่หมด ถ้ามีเวลาได้โปรดกลับมาเที่ยวอุตรดิตถ์ ฟังเพลงครับที่สุดอุตรดิตถ์ ภูมิใจที่สุดเกิดเป็นคนอุตรดิตถ์ เพื่อนพ้องน้องมิตร อาชีพที่ฮิตคือทำนาไร่ ภูมิใจที่สุดที่ฉันขอพูดกับพี่น้องไทย ท่านคือพระยาพิชัย นักรบยิ่งใหญ่ขับไล่ศัตรู ของใหญ่ที่สุดก็มีอยู่ที่อุตรดิตถ์ ขอเชิญญาติมิตร คนไทยทั่วทิศได้มาเรียนรู้ มีต้นสักใหญ่อยากให้คนไทยได้มาเที่ยวดู ดาบเหล็กน้ำพี้ยังอยู่ เชิญท่านมาดูยาวถึง เก้า เมตร เดินทางรถไฟหรือไปรถทัวร์ หรือว่ารถส่วนตัว ก่อนทัวร์กราบหลวงพ่อเพชร ท่องเที่ยวสุขใจเมืองผลไม้มากมายพร้อมเสร็จ หลงหลินลับแลที่เด็ด ลังสาดและสับปะรด ยินดีที่สุดที่ท่านมาเยือนอุตรดิตถ์ เขื่อนสิริกิติ์มาเที่ยวสักนิดวิวงามสวยสด ที่เที่ยวมากมายฉันยังกล่าวมาไม่หมด ถ้ามีเวลาได้โปรดกลับมาเที่ยวอุตรดิตถ์ ฟังเพลงครับที่สุดอุตรดิตถ์ ภูมิใจที่สุดเกิดเป็นคนอุตรดิตถ์ เพื่อนพ้องน้องมิตร อาชีพที่ฮิตคือทำนาไร่ ภูมิใจที่สุดที่ฉันขอพูดกับพี่น้องไทย ท่านคือพระยาพิชัย นักรบยิ่งใหญ่ขับไล่ศัตรู ของใหญ่ที่สุดก็มีอยู่ที่อุตรดิตถ์ ขอเชิญญาติมิตร คนไทยทั่วทิศได้มาเรียนรู้ มีต้นสักใหญ่อยากให้คนไทยได้มาเที่ยวดู ดาบเหล็กน้ำพี้ยังอยู่ เชิญท่านมาดูยาวถึง เก้า เมตร